จากนี้ไปฉันจะใจดีกับตัวเอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mini pordcast นะคะ ทุกคนก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ Toey มุ่งสู่ หนึ่งแสน sub หนึ่งแสน sub หนึ่งแสน sub แสน sub สักทีนะคะ หยุดใจร้ายกับตัวเองสักที และใจดีกับตัวเองให้มากขึ้น สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำหนังสือจากนี้ไปฉันจะใจดีกับตัวเอง โดยคุณคิดมากเล่มนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ให้พลังบวก แล้วก็ให้กำลังใจเราได้ดีมากๆเลย บางครั้งเราใจดีกับคนอื่นมากๆเลยนะ ดีกับคนรอบข้าง ดีไปหมดเลย เจอใครก็ใจดี ใครขอความช่วยเหลืออะไรก็ให้เขา แล้วเราล่ะ เคยใจดีกับตัวเองบ้างไหม เวลาที่เราอยากกินอะไร เราเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าเราอยากกินสิ่งนี้หรือเปล่า บางครั้งเราก็ต้องกินสิ่งนี้หรือกินบางอย่าง เพราะว่าคนอื่นอยากกิน และเราก็ไปกินตามเขา แต่ใจลึกๆเราอะอยากกินหรือเปล่า ชอบมันบ้างไหม ลองถามตัวเองดูบ้างนะคะ แล้วลองใจดีกับตัวเองดูบ้าง เพื่อนคือคนที่ยอมรับในสิ่งที่เราเป็น โดยไม่พยายามจะเปลี่ยนเรา เพื่อนแท้คือคนสำคัญในชีวิต ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีเพื่อนแท้ แต่ใครก็ตามที่มีเพื่อนแท้ต้องนับว่าเป็นโชคดีของชีวิต ในขณะเดียวกันกับทุกๆมิตรภาพ สิ่งสำคัญคือการยอมรับในตัวตนของกันและกัน หากคนที่เป็นเพื่อนเราไม่ยอมรับในตัวตนของเรา ก็คงยากที่มิตรภาพนั้นจะเป็นมิตรภาพที่ยั่งยืน มนุษย์แต่ละคนมีความเป็นปัจเจกคือแตกต่างกันออกไป สิ่งแวดล้อมที่เติบโตมา สิ่งที่เรียนรู้จากชีวิตของตัวเองทั้งหมดนี้ทำให้แม้แต่พี่น้องคลานตามกันมา หรือเพื่อนที่สนิทสนมอยู่ในทุกช่วงชีวิตของกันและกัน ก็ยังมีสิ่งที่ไม่เหมือนกันมากกว่าสิ่งที่เหมือนกัน การพยายามเปลี่ยนใครสักคน แม้จะเป็นด้วยความรักความปรารถนาดี แต่ในความเป็นจริงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะการที่ใครสักคนจะเปลี่ยนไปจริงๆ ต้องเกิดขึ้นจากภายในใจของเขาเองที่อยากจะเปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนเพราะใครบอกว่าควรจะเปลี่ยน การเปลี่ยนที่เกิดขึ้นจากการโดนบังคับไม่เคยเป็นสิ่งที่ยั่งยืน แถมยังอาจนำมาซึ่งความลำบากใจ ซึ่งอาจกระทบความรู้สึกในความสัมพันธ์ระยะยาว สิ่งที่ดีที่เพื่อนคนหนึ่งพอจะทำได้ คือการสร้างบทสนทนาที่ดีร่วมกัน เป็นบทสนทนาที่ซื่อสัตย์ เป็นบทสนทนาที่พร้อมรับฟัง เป็นบทสนทนาที่พร้อมเข้าใจ พูดกันตรงๆ แต่ยอมรับการตัดสินใจของอีกฝ่าย โดยไม่ตัดสินไปในทางใด เพียงเพราะเขาไม่ทำตามใจเรา ให้เพื่อนได้ฟังคำแนะนำจากเรา ส่วนเขาจะนำไปใช้ไหม เป็นสิทธิ์ของเขาที่เราต้องเคารพ เพราะสุดท้ายแล้วเมื่อวันเวลาผ่านไป สิ่งที่จะเปลี่ยนให้คนคนหนึ่งเป็นคนที่ดีขึ้นได้ ไม่ใช่สิ่งอื่นใด แต่เป็นบทเรียน ที่คนคนนั้นต้องเจอ ต้องเรียนรู้ และผ่านมันไปให้ได้ด้วยตัวเอง การรับฟังคือสิ่งที่สำคัญของความสัมพันธ์ ความจริงใจในการรับฟังคือสิ่งที่แสดงออกถึงการให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ นั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อเสมอมา โดยธรรมชาติคนเราส่วนใหญ่ชอบพูดมากกว่าฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเราชอบพูดเรื่องของตัวเอง มากกว่ารับฟังเรื่องของคนอื่น มากกว่ารับฟังเรื่องของคนอื่น ต่อให้ตั้งใจฟังเรื่องของคนอื่น เราก็มักจะฟังเพื่อที่จะเสนอความคิดเห็นของตัวเอง ไม่ได้ฟังเพื่อจะฟังอย่างแท้จริง ในการสร้างความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งในการประคองรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ การรับฟังเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะการรับฟังคือวิธีการที่เราจะเชื่อมต่อกับคนอื่น การพูดคือวิธีการที่เราจะสื่อสารออกไป ส่วนการรับฟังคือการเอื้อมมือออกไป เพื่อโอบกอดสายใยความสัมพันธ์ที่คนอื่นหยิบยื่นมาให้เรา การรับฟังอย่างตั้งใจอาจเป็นสิ่งที่ขัดกับตัวตนของใครหลายๆคน แต่ถ้าเรามีความปรารถนาอย่างแท้จริงที่จะเข้าอกเข้าใจคนอื่นให้มากขึ้น ที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพไว้ในชีวิต การรับฟังอย่างตั้งใจคือเครื่องมือที่เราฝึกฝนได้ หนังสืออีกเล่มที่พูดถึงประโยชน์ของการรับฟังอย่างตั้งใจคือ หนังสือเงียบให้ถูกจังหวะ คนชนะไม่พูดมากของมาร์ค กุสตัน ในเนื้อหาส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ได้กล่าวถึงกฎเก้าข้อของการเข้าถึงคนอื่นไว้ โดยในกฎข้อที่สี่ได้บอกไว้ว่า จงพยายามเป็นคนที่รู้สึกสนใจมากกว่าคนที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นประโยคที่ผมชื่นชอบมาก เวลาที่รู้สึกสนใจคนอื่น เราจะตั้งใจฟังเรื่องที่เขาสื่อสารด้วยความนอบน้อมถ่อมตน เพราะเรารู้ดีว่าเราเป็นแค่คนรับฟัง มิใช่คนที่จะไปตัดสินวิพากษ์เรื่องราวของคนอื่นจากมุมมองของตัวเอง แต่ในทางตรงกันข้าม เวลาที่เราอยากเป็นคนน่าสนใจ เราจะไม่ได้ตั้งใจฟังคนอื่นพูดอย่างแท้จริง เพราะแม้กระทั่งเวลาที่คนอื่นกำลังพูดอะไรอยู่ก็ตาม สมองของเราจะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะตอบเขาอย่างไรให้น่าสนใจดี ซึ่งนั่นไม่ได้ช่วยให้เรากลายเป็นคนที่รับฟังมากจริงๆ สุดท้ายแล้ว เราอาจแค่ลองมองย้อนดูตัวเราเองก็ได้ว่า ในวันที่เรามีอะไรจะบอกเล่าคนอื่น เราต้องการคนแบบไหนมานั่งฟัง ระหว่างคนที่พูดอะไรให้เขาฟังแล้วรู้สึกสบายใจ เพราะสัมผัสได้ว่าเขารับฟังเราอย่างจริงใจจริงๆ หรืออีกคนที่เรารู้สึกอึดอัดใจทุกครั้งที่ต้องพูดอะไรให้ฟัง เพราะเขาจะพูดแต่เรื่องของตัวเองกลับมาทุกที กฎข้อสำคัญที่สุดของความสัมพันธ์คือ เราไม่ชอบคนแบบไหน ก็อย่าทำตัวเป็นคนแบบนั้นเสียเอง สนใจสุขภาพของตัวเองให้มาก ดูแลร่างกายและจิตใจตัวเองให้เป็นกิจวัตรประจำวัน มีเป้าหมายในชีวิต แต่ตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ ไม่สร้างความกดดันจนกลายเป็นความทุกข์ใจให้ตัวเอง ฝึกทำสมาธิเพื่อที่จะอยู่กับปัจจุบันได้ดีขึ้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่กับปัจจุบันได้ ความทุกข์ในชีวิตของเราจะลดเหลือแค่หนึ่งในสาม เพราะความทุกข์จากเรื่องราวในอดีต และความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความกังวลในอนาคตก็จะหายไป เหลือแค่ความทุกข์ในปัจจุบันแทน เอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ผู้คนที่เป็นพลังบวก และรักษาระยะห่างกับสิ่งแวดล้อม และผู้คนที่ส่งผลในทางตรงกันข้าม จงยินดีกับความสำเร็จของตัวเองให้เป็น ทั้งความสำเร็จเล็กๆ และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร สนใจแค่การพัฒนาตัวเองในแบบที่เราต้องการก็พอให้อภัยตัวเองกับความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นในอดีต มองความผิดพลาดความไม่สมบูรณ์แบบเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโต สร้างความสมดุลให้กับชีวิตทั้งระหว่างการทำงานและกับตัวเอง ระหว่างความสำเร็จและความสุข ระหว่างการอยู่กับตัวเองและความสัมพันธ์ สมดุลเป็นสิ่งที่หาได้ยาก แต่เมื่อเจอแล้วเราจะพบความสุขที่ยั่งยืน หาให้เจอว่าอะไรคือความปรารถนาแห่งชีวิตเมื่อเจอแล้วก็จงทำตามความปรารถนานั้นไป หากเราแน่ใจแล้วว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เรายอมสละเวลาของชีวิตบางส่วนไปเพื่อมัน แล้วจะนำพาความสุขและการเติมเต็มหัวใจมาสู่เรา สุดท้ายแล้ว อย่าลังเลใจที่จะร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ในวันที่เราแย่หรือไม่ไหว อย่าหันหน้าหนีจากคนที่รักเรา มีคนที่พร้อมจะโอบอุ้มหัวใจเราอยู่ถ้าเราเปิดหัวใจของเราให้แก่เขา และอย่าหวั่นเกรงการปรึกษากับจิตแพทย์ จงรักตัวเองและยื่นมือของเราไปสู่คนอื่น เพื่อที่วันหนึ่งเมื่อใจเราเข้มแข็งเต็มที่แล้ว มือของเราจะได้เป็นมือที่โอบรับคนอื่นไว้ด้วยความรักเช่นเดียวกัน เพื่อนที่ชื่อว่าตัวเราเอง โตแล้วการอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ความสงบคือเสียงที่น่าฟังที่สุดในโลกที่ไม่เคยเงียบ โตขึ้นจึงรู้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี แค่สนิทกับตัวเองให้เป็น ก่อนจะนอนเมื่อไม่มีเสียงของคนอื่น ได้เวลาฟังเสียงหัวใจของตัวเองแล้วนะ เราคนเดียวที่จะต้องอยู่กับตัวเองไปตลอดชีวิต จงรู้จักที่จะรักตัวเองให้ได้ก่อน เพื่อนที่เราควรคบ เพื่อนที่เราควรรับฟัง โดยไม่ตัดสิน เพื่อนคนที่อยู่เคียงข้างในวันที่เราไม่มีใคร เพื่อนคนที่ห่างกันไปนานแค่ไหนก็ยังคงเป็นเพื่อน เพื่อนคนที่เชื่อเรื่องของเราจากปากของเราเท่านั้น เพื่อนคนที่ไม่หวังผลประโยชน์ใดๆจากเรา ไม่ว่าต่างคนจะเติบโตและห่างกันไปนานแค่ไหน มิตรภาพที่ไม่มีชื่อเรียก คนสองคนที่เจอกันแค่ครั้งเดียวในชีวิตแต่ฝากความทรงจำไว้ดีต่อกัน คนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ช่วยเหลือกันในวันที่เราล้ม คนที่ไม่สนิทกันแต่รับฟังเมื่อเราเจอปัญหา คนที่ไม่เคยเจอหน้ากันแต่รู้สึกขอบคุณผ่านตัวอักษร นักเขียนนักอ่านหนังสือที่เขียนด้วยความรัก เพื่อนคนนั้นก็อาจจะเป็นเราเองก็ได้เต้ยเป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็นคนที่เพื่อนน้อยมากๆ แล้วก็จะอยู่กับตัวเองเป็นเพื่อนกับตัวเองซะมากกว่า ไม่รู้ว่าใครเป็นแบบเราป่ะนะ แต่เราจะขอแชร์ในมุมของเราละกัน บางครั้งอะค่ะ เรามีเพื่อนที่ดีมากๆ หลายกลุ่ม หลายคน หลายแบบ ซึ่งเพื่อนน้อยมากๆที่จะพูดได้ทุกเรื่องของเราในแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาเราทุกข์ใจเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องสาม เราอาจจะไม่สามารถพูดกับเพื่อนได้ทุกเรื่องขนาดนั้น แต่แค่พูดได้หนึ่งเรื่องหรือสองเรื่องสามเรื่องก็นับว่าเราโชคดีแล้วที่มีเพื่อน แต่จะมีคนนึงนะคะ ที่เราสามารถคุยกับเขาได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลย นั่นก็คือตัวเราเอง เต้ยเลยเป็นหนึ่งคนที่ค่อนข้างที่จะคบตัวเอง แล้วก็ไม่เคยทอดทิ้งตัวเอง แล้วก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะว่าบางครั้งเรารู้สึกว่าเราโดดเดี่ยวเหลือเกิน ให้ส่องกระจกเข้าไปนะคะ เราไม่ได้โดดเดี่ยว เราไม่ได้อยู่คนเดียว บนโลกนี้ไม่มีใครเข้าใจเรา แต่มีคนในกระจกนะ ที่รู้จักเราดีมากเลย ลองเปลี่ยนจากที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีเพื่อน เปลี่ยนจากบอกว่าตัวเองเป็นคนไม่มีเพื่อน หรือไม่มีใครคบ หรือว่าเราไม่เคยมีเพื่อนสนิทอะ แล้วมองไปที่กระจกนะคะ แล้วก็บอกว่านี่ไงเพื่อนของเรา มันไม่ได้แปลก ไม่ใช่คนบ้านะคะ อย่างน้อยใครจะรับฟังเรามากน้อยแค่ไหนไม่รู้ แต่เราต้องฟังเสียงหัวใจตัวเองเยอะๆ ทำงานเหนื่อยมากแค่ไหน เรียนหนังสือ หรือเจอเรื่องที่มันเหตุการณ์ในแต่ละวัน หรือเรื่องราวอะไรที่มันใจร้ายหรือโหดร้ายกับเรามากแค่ไหน กลับบ้านมาส่องกระจก แล้วก็ยิ้มให้ตัวเอง แล้วก็ขอบคุณตัวเอง หาอะไรดีๆให้ตัวเองกิน จงใจดีกับตัวเองเยอะๆนะคะ ที่ผ่านมาเราอาจจะใจร้ายกับตัวเองมามากพอแล้ว แต่ต่อจากนี้ไปจงใจดีกับตัวเองและรักตัวเองให้มากขึ้น เพราะสุดท้ายแล้วคนที่จะอยู่กับเราตั้งแต่เกิดจนตายก็คือตัวเราเองค่ะ